สวัสดีครับ ผมลูกประดู่อีสาน มื้อนี้ก็มี ข่าวคราวมา แจ้งมาบอกให้ พี่น้องได้ รับทราบกันครับ มี ร้านอาหารกัญชานะครับ แห่งแรก ในเมืองไทยนะครับ เติมเต็มทุกคำสุขล้ำทุกเวลาว่าซั่น ครับกัญชานะครับกัญชา ร้านอาหารเอาใจสายเขียว เติมเต็มเมนู ดูรสชาติด้วยสมุนไพรไทยโบราณครับ จัดเต็ม4เมนูเด็ดมัดใจผู้นิยมสมุนไพร เมนู ลื่นเริงบันเทิงย่ำเติมเต็มทุกคำสุขล้ำทุกเวลาใส่ ใบซ่ากัญชา5ใบต่อจานนะครับ เมนูที่2กะเพราสุขใจ กินมื้อใดกะบ่เบื่อใส่ กัญชา 1-2 ใบต่อจานครับ เมนูที่3ขนมปัง คิกคักกินเสริมเวลาพักแล้วสิมักทุกคำครับ ใส่กัญชา2ใบต่อจาน เมนูที่4ครับเล้งแซ่บ สดเพิ่ม ช่วยเจริญอาหารใส่ กัญชา5ใบต่อจานครับ ร้านอาหารดังกล่าวนี่ก็จัดขึ้นโดยโรงพยาบาลอภัยภูเบศรครับถือเป็นหนึ่งในเมนูคนรักสุขภาพ รูปแบบใหม่ครับซึ่งเป็นการต่อยอดนโยบายปลดล็อกกัญชา ซึ่งอนุมัติให้สามารถใส่กิ่งก้านใบของต้นกัญชา โดยไม่ผิดกฎหมาย แต่ต้องได้รับการรับรอง ร่วมกับภาครัฐและสามารถยืนยันผลผลิต กัญชาจากสหกรณ์ชุมชนได้ถือเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ นะครับ ของผู้ที่สนใจเริ่มต้นธุรกิจอาหารสีเขียวในประเทศไทย นะครับ ก็มีรายละเอียด ตามที่ผมได้บอกได้กล่าวไปนะครับ โรงพยาบาล เจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีครับ เบอร์โทร 037211088 ต่อ 3123 ครับ เมนูเล้งสดเพลิน100 บาทครับ ข้าวกะเพราสุขใจ 60 บาทครับ ลื่นเริงบันเทิงย่ำ150 บาทครับ ครับเบิ่งเบอร์ชั่วเพิ่นครับโบชัว มีรายละเอียด ตามที่ได้บอกกันมานะครับนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอนะครับ อาหารในรูปแบบใหม่นะครับ กัญชา ให้พี่ให้น้องผู้ที่ได้ติดตามได้รับรู้ข่าวสารนะครับ กัญชาเป็นเมนูสมุนไพรสำหรับคนรักสุขภาพ เจริญอาหารครับ สวัสดีครับ ผมลูกประดู่อีสานสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ